สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะ หนูนาภาพไปดูนะคะ ช่อง YouTube ณ บ้านลุงพลนะคะ ใครมาเนาะใครมาเนาะเห็นพี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะคะ อีกท่านหนึ่งไม่รู้นะคะ
ค่อยเจอกันใหม่ด้วยกันขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ครับกล้วยนี่ทานได้เลยนะครับ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ฮะ
กล้วยครับ
ก็ฐานะเลยฮะ
ทานได้เลยครับ
เอออยากซื้อตัวนั้นก่อนแล้วกันแล้วค่อย
เอ่ออันนั้นไปขายของก่อนแม่ค้ายังห่วงขายอยู่ครับ
พี่บีเนาะ
พอดี
พี่บีอยากขายของ
สวัสดีค่ะพี่อนุวัฒน์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อัน
มีทั้งมะพร้าวมีทั้งมะขามเปียก
ค่ะมะขาม
ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดครับ
โอ้โห นี่ชะอมด้วยปลอดสารพิษ
ค่ะจะโอนเอาไหมคะ
เออเออชะอมก็ดีเหมือนกันเอา
ค่ะ
ไม่เยอะเพราะอยู่คนเดียวนะฮะเอายี่สิบบาทพอ
ค่ะ
โอ้ยี่สิบบาทก็เยอะแล้ว
ยี่สิบบาทก็เยอะค่ะ เอาเอามะนาวเท่าไหร่คะ
เออเอาเอามะนาวยี่สิบบาทแถมด้วยนะฮะ
ยี่สิบบาท
แถมค่ะ
แถมเปลือกด้วย
ใส่จะได้หมดนี่แหละยี่สิบบาท
เอาอันนี้พอ
จ้า
ขายด้วย ราคาพิเศษพิเศษไปเลย
อันนี้ยังไม่ได้ เอา
ครับอันนี้ยังไม่หมด
ซื้อทุกอย่างไม่ดาขาย
โอ้สนุกสนานมากเลย
กินเลยไหมครับ
ไม่ทัน
อย่าอย่า
เออตอนนั้นตอนตอนตอนที่จินตลามานี่ก็เป็นพิธีกรแล้วก็เห็นลุงพลบนเวทีด้วย
อย่าอย่าเพิ่งก่อน
อ๋อ
ได้สัมภาษณ์ลุงพล
อยู่อีบอลลุงพลฮะ
ไม่อยู่มั้ง
ไม่อยู่เหมือนพลเราธุรกิจ
ไม่อยู่จะต้องทำงานที่บ้านไงวันนี้ลุงพลเงียบก็เลยต้องไปทำอย่างอื่นกัน
นั่น ค่ะ โจ้เสื้อแดง
พอดีลุงพลต่อข้างบนอยู่
ป้าแตนแล้วฮะ
ไม่รู้เหมือนกันส่วนมากจะไปด้วยกัน
ต้องต้องถามโจ้ค่ะเพราะว่าโจ้อยู่ข้างในโจ้เข้าไปข้างในบ้าน
โจ้เพิ่งมาจากข้างนอก มาจากเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อโจ้ไม่ได้เข้าไปไม่ได้เข้าไม่ได้มาจากข้างใน
ต้องเดินไปดู
อ๋ออันนี้หนึ่งถุงแล้วก็เอาผักนี้ด้วยไหมเขาเอา
เอาเอาเอา
เอาเอาจะเอา
เอาเจ้าอมด้วย
ชะอมยี่สิบนะคะ
เออที่จริงตะวันก็มีแต่ว่ากกอกจะอร่อยกว่าฮะ
อร่อย
อันนี้เพิ่งเก็บมาใหม่ๆนะคะ
นี่ยี่สิบเหรอ
เอาเอาตัวนี้เลย
ไม่ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เอาเดี๋ยวทำยี่สิบบาทเอาเบิร์ดได้
กินข้าวเหนียวกินทั้งปี
เอาเอายี่สิบบาทเฮียจะจ่าย
จ้า
บ่
เองเฮียจะจ่ายเอง ไปเตางอย
คือเก็บมาใหม่ๆมันจะหอม
ไปเตางอยก็แวะบ้านแจงเด้อเตางอยเตางอยเหนือเจ้า
อ๋อเตางอยเนี่ย
เจ้าสาวเหนือกับเปิ้ลกะ
เอาออกก่อนเอาอันมันมารวมตรงนี้
อ๋อ เอ๊เหมือนนามสกุลเดียวกับน้องที่ไปทำงานอยู่กับผมเลย
งอยพุทธร
งอยภูทร
เจ้า
หอมหอม
เท่าไหร่ครับอันนี้
น้องเขาอยู่ใกล้ๆแถวนั้นแหละครับ
ใช่งอยพุทธร
เอาการร่วมร่วมให้ทำไมครับ ถ้างั้นก็
อันนี้
จะไปใส่รถแล้วก็จะกลับเลยเด้
อันนี้ยี่สิบ
ให้เฮียเป็นคนใหญ่ไป
เออ
สองสี่หก
โอ้ยไม่ได้ตอนนี้ไลฟ์สด
ทั้งนั้นเลยครับ
แปดสิบ
เออ
แปดสิบแล้วค่ะเอานี้อีกยี่สิบเนาะเป็นหนึ่งร้อยไหนของหนูน่ะ
เออเอามา
นี่ไง
นี่นี่นี่เอา
โอ้โหนี่เหมากันเป็นถุงๆเลยเลย
เอา อันนี้ฮะถุงถุงละเท่าไหร่
เอาเอาไว้นี่ไงมะนาวไว้นี่
อันไหนครับอันเนี้ย
เป็นเป็นไงบ้างฮะนักท่องเที่ยวเยอะปะ
ก็ไม่ค่อยมีค่ะช่วงนี้
อันนี้ถุงเท่าไหร่
แปดสิบค่ะ
ช่วงนี้ก็เรื่อยๆค่ะ
โลละแปดสิบเอง
เรื่อยๆเหรอฮะ
มาเรื่อยๆค่ะ มาเรื่อยๆไม่มากเท่าไหร่ไม่ไม่
อันนี้เท่าไหร่อันนี้
อันนี้ก็นานๆผ่าน
บูม
กล้วยบอกคะ
มาทีอันนี้มาจาก
ค่ะ
ยี่สิบ
คำชะอีจะกลับเต่างอยเมื่อเพราะว่าเมื่อ
โอ้พอดี
เอากล้วย
คืนนี้ไปงาน
เออ พอดีร้อย
เอ่อไปงานแต่งงานครูที่โรงเรียน
สี่ร้อยเนาะ
มันจังสิบ่ได้มี
อนุบาลเต่างอยบ้านบ้านบ้านเขาอยู่คำชะอีบ้านบ้านคอ
อ๋อ ค่ะเพื่อนแวะมาอยู่คณะครูแวะมาเมื่อวาน
ร้อยหนึ่ง
ใช่ฮะใช่
อยู่ค่ะ เอ่อท่านผอผออนุบาลเต่างอยก็แวะมา
แล้วก็ อ๋อ อ๋อผอไวยพจน์นะฮะ
ค่ะ
แถม เออเอาไหม
อุ้ยผอไวยพจน์ใจดีมากสุด
ท่าน
อะไร
หล่อด้วยใจดี
ค่ะท่านผอแวะมาไหว้องค์
มักนะโอ้ย
อืม
ปู่แล้วก็แวะเยี่ยมให้กำลังใจลุงพลค่ะ
พอมาเสียดิ บ่บ่เอาเอานี้ก็ได้
แวะมาเมื่อวานตอนบ่ายๆ
ครูเขาบอกเอาอันนี้ด้วย
อันนี้เป็น
ร้อนๆ
ไหมเหรอ
รอ
สอง
ค่ะ
แล้วก็ได้
เอ้ยเพราะว่าเออ
ใช่
คณะหนึ่งก็ไปช่วงเช้า ส่วนอีกคณะหนึ่งก็ไปช่วงตอนเย็น
ค่ะ
ครับก็สนุกสนาน พอดีไปเป็นพิธีกร แล้วแวะกกอกก่อนแล้ว
พรุ่งนี้ก็จะมีรถจักรยานไป โรงเรียนอนุบาลเต่างอยอยู่นะคะ
อ๋อพรุ่งนี้เหรอ
เออใช่
ค่ะมีไปโรงเรียน
เอาไปแจกโรงเรียน
เอาไปไว้
ไปโรงเรียนกกตูม
เหรอ โรงเรียนอนุบาล
ที่โรงเรียนอนุบาลเต่างอยค่ะ
อ๋อ
มีเพื่อน
พรุ่งนี้ผมจะมารอที่โรงเรียนกันแล้วกัน
คณะครูเพื่อนขอไว้สักสองสามคันอยู่ค่ะ
อ๋อโอ้ถ้างั้นผมจะต้องไปประชาสัมพันธ์รอแล้วล่ะ
ค่ะเมื่อวานนี้ทำงานอยู่ก็ติดต่อกับคุณนาทีไว้ค่ะ
อืม
ท่านผอติดต่อไว้กับท่านรอง แล้วก็มีจักรยานไปแต่ว่าไม่ได้ไปเยอะนะคะจักรยานก็คือส่วนมากก็
แบ่ง
แพนไปที่บ้านโรงเรียนบ้านกกตูมค่ะ
อ๋อกกตูมไปถึงที่โรงพยาบาลมากี่โมงฮะ
ไม่แน่ใจค่ะกำหนดการที่ว่าจะไปกันตอนไหนยังไม่ทราบค่ะ
กำหนดการ เออเออถ้าหากว่า
อืม
เฮียไปด้วยปะ
ผม มาจากทางโน้นแหละ
อ๋อ
คงจะไปรอเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คทางนี้แหละผม
คือคือ คือคือถ้าหากว่าเชษฐานีประมาณสักกี่โมง
ค่ะใช่ วันจันทร์นะคะวันจันทร์นะเพิ่น
วันจันทร์
ค่ะเพิ่นเพิ่นพรุ่งนี้วันจันทร์นะ
พรุ่งนี้อะวันจันทร์
เออประมาณกี่โมง
ใช่
อ่าเพิ่น
ถึงอ๋ออยู่อยู่โรงเรียนอยู่นั่นแหละแต่ถ้าว่า
อ๋อ ค่ะยังไม่แน่ ค่ะ
แต่ว่าทีมงานของเราเข้าไปถึงปุ๊บผมก็จะประชาสัมพันธ์ให้นะฮะ
ค่ะ ยังไม่แน่ใจเวลาค่ะเรื่องของ
อย่าคิดตัวเด้อไปดีเด้อ
เพิ่นไปอีหลีเพิ่นถามกันแล้วเมื่อวานนี่ค่ะ
เย่
เนี่ยค่ะไลฟ์สด
เขาพูดเขาพูดกันแล้วว่าจะไป
ค่ะ
เขาบอกกันแล้ว YouTube ไปกันเยอะครับ
คือ
อ๋อ YouTube
อืม
พอ YouTube ก็
ค่ะ
เออ
ไปสี่สิบห้าสิบช่องแล้ว
YouTube ของลุงพล
ครับ
อ๋อ
ไปเยอะไปเยอะไม่ต้องกลัว
ค่ะ
ครับครับครับ
เจอกันวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
ได้เลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมขอผมขอผมขอไมค์
ขอ <laughs> เสียงหล่อ
ขอเฉพาะไมค์และหัวใจเราจะได้เหรอ
พี่
นี่
เอ้ย
อารมณ์เยอะ
ครับ
อารมณ์เยอะพิธีกรไงเพิ่นเป็นพิธีกรเสียงหล่อนะคะ เป็นตัวหล่อมากขอบคุณ
เขาเป็นพิธีกรตลอด
เป็นพิธีกรตลอด
อืม
ค่ะ
นี่เขาไปเป็นพิธีกรงานอะไรมาไม่รู้
อืม ลาแล้วนะคะ
ครับ F เอ่อ เอฟ ซี มาจากไหนเนาะเนี่ย นะครับ
มี เอฟซี มาอีกชุดหนึ่งนะคะ